วิธีจูนก็กดปุ่ม Setting
เออ
เลื่อนลงมาที่
เดี๋ยวนะ
Broadcasting ครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวา
เดี๋ยวนะเอาไม่หักสิ
ครับ เลื่อนไปทางขวาไปที่ Auto Tuning
Auto tuning เดี๋ยวนะ
ครับ กดปุ่ม Enter แล้วก็กดปุ่ม Enter ที่ Start ครับ อันนี้ก็เลือกอันที่สองเหมือนเหมือนอีกเครื่องนึงครับ ก็ Enter ให้เลือกเป็น สัญญาณอนาล็อกครับ
อนาล็อก
กดปุ่ม Enter แล้วก็เลื่อนลงล่าง กด Enter ที่ปุ่มสแกน ครับ อันนี้ก็รอ สิบหกคลื่นเหมือนกันครับ
จริงๆมันโหลดเป็น ร้อยสองร้อยช่องนั้นมันโหลดใช่ไหม
ใช่ ถ้ารอมันโหลดเสร็จก็ นานครับ
อืม
เนี่ยรอแค่สิบหกช่องอะ
นะ
อันนี้ช่องสิบหกไม่น่าจะติด